Cranial nerve หรือเส้นประสาทสมอง เส้นประสาทสมองเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากสมองมีจำนวนทั้งหมด สิบสอง คู่คือ หนึ่ง Olfactory nerve สอง Optic nerve สาม Oculomotor nerve สี่ Trochlear nerve ห้า Trigeminal nerve หก Abducens nerve เจ็ด Facial nerve แปด Vestibulocochlear nerve เก้า Glossopharyngeal nerve สิบ Vagus nerve สิบเอ็ด Accessory nerve สิบสอง Hypoglossal nerve Olfactory nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่หนึ่ง ทำหน้าที่รับกลิ่น โดยมีจุดตั้งต้นบริเวณ Olfactory Epithelium ภายในโพรงจมูก และสิ้นสุดโดยทะลุ Cribriform plate มาที่ Olfactory bulb นำสัญญาณส่งกลิ่นเข้าสู่สมอง เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลต่อการรับกลิ่น Optic nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่สอง ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับภาพ ตั้งต้นจากเซลล์ในจอประสาทตา ทอดตัวออกนอกลูกตาทางด้านหลัง และทอดไขว้กับเส้นประสาทอีกข้าง เป็น optic chiasma จากนั้นกลายเป็น optic tract สิ้นสุดที่สมองส่วน diencephalon เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลต่อการมองเห็น Oculomotor nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่สาม เซลล์ต้นกำเนิดอยู่ที่ midbrain ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลูกตาทั้งหมด ห้า มัด ได้แก่ หนึ่ง Levator palpebrae superioris ทำหน้าที่ยกเปลือกตา สอง Superior rectus ทำหน้าที่กอกลูกตาขึ้น สาม Inferior rectus ทำหน้าที่กอกลูกตาลง สี่ Medial rectus ทำหน้าที่กอกลูกตาเข้าด้านใน ห้า Inferior oblique muscle ทำหน้าที่กอกลูกตาออกด้านนอก หากเกิดความเสียหายกับ Oculomotor nerve จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการตาเหล่ออกทางด้านนอก เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลให้เกิดอาการ lateral squint Trochlear nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่สี่ เซลล์ต้นกำเนิดอยู่ที่ midbrain ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อลูกตาหนึ่งมัด ได้แก่ Superior oblique มัดนี้ทำหน้าที่กอกลูกตาเฉียงลงไปทางด้านล่าง เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลให้มองเห็นภาพซ้อน Trigeminal nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ ห้า มีขนาดใหญ่ที่สุด เป็นเส้นประสาทที่ออกมาจากบริเวณพอน ประกอบด้วย สอง part คือ หนึ่ง Sensory part ทำหน้าที่รับความรู้สึกบริเวณใบหน้า สอง Motor part ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยว เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลให้รับความรู้สึกที่ใบหน้าไม่ได้ เคี้ยวไม่ปกติ Abducens nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ หก เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่พอน ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อของลูกตาที่เหลืออีกหนึ่งมัดคือ lateral rectus เป็นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่กอกลูกตาออกทางด้านนอก หากเกิดความเสียหายที่ abducens nerve จะทำให้เกิดอาการตาเหล่เข้าไปทางด้านใน เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลให้เกิดอาการ medial squint Facial nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ เจ็ด เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่พอน ประกอบด้วย สอง part คือ หนึ่ง Sensory part ทำหน้าที่รับรสบริเวณ สองส่วนสาม ทางด้านหน้าของลิ้น สอง Motor part ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อที่ใช้ในการแสดงสีหน้า เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลให้กล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงหรือเป็นอัมพาต การแสดงออกทางสีหน้า การรับรส Vestibulocochlear nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ แปด เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่พอน ประกอบด้วยเส้นประสาทสองแขนงคือ หนึ่ง Vestibular nerve ทำหน้าที่รับรู้การทรงตัว สอง Cochlear nerve ทำหน้าที่รับเสียง เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลต่อการทรงตัวและการได้ยิน Glossopharyngeal nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ เก้า เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่ Medulla oblongata โดยเส้นประสาทนี้ออกมาทางด้านข้างของ Medulla ประกอบด้วย สอง part คือ หนึ่ง Sensory part ทำหน้าที่รับรสบริเวณ หนึ่งส่วนสาม ทางด้านหลังของลิ้น สอง Motor part ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อคอหอย เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลให้โคนลิ้นรับรสไม่ได้ กลืนลำบาก Vagus nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในช่องอกและช่องท้อง เช่น กล้ามเนื้อระบบทางเดินอาหาร ระบบหายใจเป็นต้น เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่ Medulla oblongata โดยเส้นประสาทนี้ออกมาทางด้านข้างของ Medulla ถัดลงมาจาก Glossopharyngeal nerve เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลต่อการรับรู้ความรู้สึกของอวัยวะภายใน Spinal Accessory Nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบเอ็ด ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อ Sternocleidomastoid ซึ่งทำหน้าที่หันหน้าไปทางด้านซ้ายและขวา และกล้ามเนื้อทราพีเซียส ซึ่งทำหน้าที่ยกไหล่หรือยักไหล่ เส้นประสาทนี้ออกมาทางด้านหน้าของเมดูลา เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลให้หันหน้า ก้ม เงยหน้า และยกไหล่ไม่ได้ Hypoglossal nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบสอง ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลิ้น ให้มีการเคลื่อนไหวไปมา เส้นประสาทนี้ออกมาตรงร่องระหว่างพีระมิดและโอลิฟ เมื่อทำงานผิดปกติจะส่งผลต่อการออกเสียงและการกลืน โดยหลักการจำชื่อของเส้นประสาทสมองทั้ง สิบสอง คู่ เราจะใช้หลักว่า โอ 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 ตาตี๋ แอบฟังวีกังว่าอาเฮีย